ดูหินดิ เห็นปะ สวยค่ะ แต่เราไม่เก็บกลับไปนะ ห้ามเก็บกลับไปนะคะ หินที่เกาะ เพราะว่าให้เขาอยู่ที่นี่แหละ อุดมสมบูรณ์ไม่ต้องคิดว่าสวยแล้วจะเอากลับบ้านนะ เดี๋ยวเราจะได้อยู่ที่นี่นะ ต้องหินกลับไป นะคะ เขามี คนคุ้มครองดูแลรักษาอยู่ หินทุกก้อน ก้อนหิน ก้อนทราย หรือว่า เอ่อ เปลือกหอย เราไปเที่ยวที่ไหนก็ไม่ต้องติดกลับไปนะคะ ให้มันคงความอุดมสมบูรณ์สวยงามแบบนี้ สวยมาก นี่แค่ช่วงเช้านะเนี่ย ช่วงเช้านะเนี่ย เดี๋ยวพายืนขึ้นข้างบน นี่ค่ะ ว้าว นอนเมื่อคืนนอนฟังเสียงทะเล ฟินมาก อากาศ อากาศตอนกลางคืนเย็นมาก เมื่อวานมาที่แบบประมาณสัก สามสี่โมงมั้ง ถ้าจำไม่ผิดไม่พอดีไม่ได้ดูเวลาค่ะ แล้วร้อน เหงื่อแตกเลย โอ้โห ไม่ไหว ทีนี้พอดีเห็นห้องพัก เป็นพัดลม เอ๊ะ ทำไมเขาทำเป็นพัดลมไม่มีแอร์ เขาบอกว่ากลางคืนจะหนาว แต่ณตอนนั้นน่ะเราร้อนแล้วบอกว่าไม่เป็นไรค่ะพี่ เรา เรานอนห้องแอร์ดีกว่า พอมากลางคืนหนาวมาก แล้วผ้าห่มเขาอ่ะ เขา เขา เขาจะไม่ใช่ผ้านวมนะ เป็นผ้าบางๆอะค่ะ แต่ห่ม ห่ม ห่มได้ โอ้ ม้วนตัวเองเลยอะ นอนฟังเสียงคลื่น ฟินเวอร์ มาทำงานครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่า เก็บเกี่ยว เอ่อ บรรยากาศพักผ่อน รีแลกซ์กันนิดนึง เดี๋ยวเรา สวยอะ ธรรมชาติจริงๆนะเนี่ย ฟังเสียงคลื่นแล้วกันเนาะ เราก็ อุ๊ย มีปลาหรือตัวอะไรอะ ปิงทะเลเหรอ หรือปลานะมันยุกยิกยุกยิกอยู่ตรงโขดหินน่ะ เพื่อนๆเห็นกันไหม เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ ถ้าสังเกตดีๆจะมองเห็น นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ น่ะมีปูด้วยอ่ะ นั่นน่ะเห็นไหมยุกยิกยุกยิกอ่ะ ใครรู้อ่ะตัวอะไรอ่ะปลาตีนเหรอ ปลาตีนหรือปลาอะไรปลาตีนมันอยู่ปลาชายเลนไม่ใช่เหรอ ปลาชายเลนไม่ใช่เหรอ โอ้ยตัวอะไรอ่ะ แต่ที่รู้ๆว่าอันหนึ่งอ่ะปูปูแน่ๆเพราะมันมี มีกล้าม สวย สวยมาก เดี๋ยวเรากลับขึ้นไปด้านบนกันค่ะ ไปไปทานเบรคฟาสต์อาหารเช้ากันก่อน มีเปลด้วยนะ มีเรือด้วย ใครจะแจวเรือไปกลางทะเลก็ได้นะ มีเปลนอนอาบแดด เดี๋ยวบ่ายๆเราจะมานอนอาบแดดละ ให้ดำไปเลย ทีนี้ก็ดำละ
ถ้าคนแปลกหน้า
อ่าน้ำส้มเรามาแล้ว เราไปทานอาหารกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราขอพักรับประทานอาหารแป๊บหนึ่งนะคะ
ฝรั่งไอ้พวก ฝรั่งมันให้กินนะ
อ่ากำลังทานเลย
แต่ทีนี้มันก็เลยอยู่แต่กับพวกฝรั่ง
อร่อยไหมคะคุณเจ๋ง มื้อเช้า
ผมผมไม่ชอบหมาผมไล่
อร่อยค่ะ
<laughs> ของโปรดของโปรดเลย
ออริกาโน่ครับนะเจ๋งออริกาโน่
<laughs> เติมหน่อยเติมหน่อยจะได้อร่อยนะ
ออริกาโน่เขย่าเขย่าเขย่า
เติมหน่อย เติมหน่อยอร่อยแน่นะคะ
ไอ้นั่นไอ้ฝรั่งที่เราเจอสระน้ำเลย
เป็นไอ้พวกไอ้นี่ทำเหมือนกับ
ฝรั่งที่มาเจอสระน้
กินไอ้อะไรนะเขาเรียกพิซซ่า
มีเจ้าของเจ้าของห้อง
ำออริกาโน่
ใช่ใช่ผงออริกาโน่
พิซซ่าพิซซ่า
เข้าใจผิดนะครับ
ตัวนี้มันจะตัดไปกระตุ้นให้ดอกตัวเมียกลายเป็นดอกตัวผู้
แล้วมีอีกไหนครับ
ถ้าถ้าถ้าดอกตัวเดียวดอกตัวผู้อย่างนี้ที่เขาเรียกว่ากระเทย
เรามาเรียกว่ากระเทยแต่ที่จริงมันเป็นกระบวนการ
อ่า เออใจได้
ได้ใบ
ไม่ บอยได้ไม่
ได้ใบมา โอ้ยได้ตัว ดอกก็ใช้ได้แต่กว่านั้นมันบอกทีทีทีดี น้อย จะขายราคาโน้นราคานี้
โดนหลอก
สกัดไม่ได้ ถ้าเป็นยามันบอกแล้ว
นั่นไง
ต้มแบบ สุดยอดแล้ว นักเคมีระดับโลกมาบอกเลยถ้า ยารักษาคนต้มแบบนี้สุดยอด ที่หนึ่งในโลกแต่ถ้ามึงจะทำขายไม่ใช่ ขายโอ้เจอกินกิโลละเป็นล้าน คิดปวดหัว อย่าทำ อย่าทำรักษาคนก็ทำ เอากัญชาทั้งห้า พลาดเพราะว่ากัญชาเราไม่ใช่ใช้เพื่อรักษาโดยตรง อันนี้จริงแล้วมนุษย์ควร อ่ามันไปปรับกายกับใจมันสัมพันธ์กัน
เหมือนหยางเลยคุณลุง
ใช่ กายกับใจเราไม่สัมพันธ์กันเพราะว่าจิตเรามีความโลภเยอะ โอ้คุ้มทั้งวันเลย โลภ คุ้มทั้งวันในร่างกายเรา
คุณลุงพูด พูดถึงภาพเลยตอนโลกก็มี
นะ
คนเราต้องโลกทุกคน
เกิดมาแล้วก็เคยผ่านความโลภมาแล้ว โลภจนโอ้ยติดโลภ เลยต้องให้
นี่ไงผมกลับผมขายบ้านให้หมดเลย
ขายรถด้วย
แล้ว
เอาลุงกลับ
อ๋อก็เลยเอาเอาเอาไว้ก่อน
ลุงกลับไปขายวัดให้หมดเลย
ต้องมีสติก่อน มันคือพอเพียงไม่ใช่ว่าไม่เอาอะไรแล้ว
ลุงอีกอันหนึ่ง การแช่น้ำเม็ดเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้างถามหน่อย ต้องแช่ไหมน้ำบางคนโยนเลยโยนลงตู้ก็โยนดุ้มดุ้มกันขึ้นบ้านบางคนตัดตูดบางคนแช่น้ำอะไรทิชชู่ปุ๊บเห็นตายกันเกลื่อน
แต่สายพันธุ์
แล้วแต่สายพันธุ์ นี่ไง
ต้องดูเมล็ดด้วยบางสายพันธุ์เปลือกหนา
แต่ดีมากที่ถ่ายไว้ดีมากเลย
ถ้าเอาไปโยนไม่งอก ไม่งอกรับประกันว่าไม่งอกผมมีหลายสายพันธุ์ที่ เปลือกมันแข็ง
ไม่เชื่อลุงดำไม่รู้จะเชื่อใครแล้ว
ผมเลยต้อง แตกก่อนถึงจะหย่อนน้ำลง มันแข็งโป๊กเลยมีหลายสายพันธุ์สายพันธุ์นอก ถ้าสายพันธุ์บ้านเรา
ลุงดำ พันนอกลุงดำชอบสายพันธุ์อะไรครับพันนอก
โยนตรงไหนมันก็งอก
ที่ชอบเลยเอาที่ชอบเลย
แชอบชอบทุกสายพันธุ์ ให้เป็นต้นกัญชาผมก็ชอบเลย ไม่ว่าสายพันธุ์อะไรผมเอามา
เดี๋ยวทุกกลับเนาะ ฮัลโหลครับ
ดูหมดแล้วนะดู ได้กัญชาได้โอเค จริงๆผมไม่ใช่ปลูกเพื่อเมา
ผมนี่สูบไม่ยันหลาเลยพูดพูดพูดไปดีครับอ่าแล้วก็การคิดด้วยคิดเอ็ดด้วยดีแล้วก็ผมอีกข้อหนึ่งเมื่อก่อนนะนะ สมัยเราเด็กๆจะมีสมุด นะฮะสมุดเขียนแล้วก็ภาพ คนนั่งพร้อม เนี่ยผมจะไปผมว่าจะแจ้งความ
นั่นนั่นคนติดฝิ่นอันนั้นน่ะ
นั่นแหละของผิดมาลงเนี่ยคนมันก็เข้าใจผิดเรื่องนี้ อยากให้ลุงขยายนิดนึง
เข้าเรื่อง เข้า
บิดเบือน
นั่นไง เรื่องนี้คนถามมาเยอะนะเพราะว่าเราไปแล้วเพิ่งนึกออกเหมือนกัน นะครับ
มันบางสายพันธุ์ต้อง แล้วก็แช่น้ำแล้วก็ทิชชู่
แล้วแต่สายพันธุ์
แต่ถ้าสายพันธุ์เต็มเลย สายพันธุ์ โยนข้างบ้านเลย
แล้วบ้านเราตอนนี้นะทำได้แต่แต่แต่โดนบังคับให้ต้องมีโรงเรียนจริงบ้านเราแดดเขาบอกเขาไม่แรงเลยแต่เมืองนอกเขาไม่มีแดด
ก็นั่นอยู่ที่เราจะปลูกสายพันธุ์อะไร
นั่นน่ะ คราวนี้คนคนที่ออกกฎ
ไม่ผมถามหน่อยลุงยังยัง
อ๋อ
คุณจะปลูกสายพันธุ์ไทยคุณ
กลิ่นยังไม่ไม่
ไม่
ทำโรงเรือนทำอ่ะ
ไม่ ไม่เขาโดนบังคับทำโรงเรียนไงคุณลุงคุณลุงเขาโดนบังคับทำโรงเรียนไงเหมือนบังคับคนเลย
ไม่ลุงลุงครับ ไม่
คนรู้เรื่องมาออกกฎ
แล้ว นั่นน่ะแล้วชาวบ้านก็ทำไม่ได้มันยิ่งห่างกัญชาไปใหญ่ไงคุณลุง
แล้ว
อ่า
มันต้องไปศึกษาก่อนว่าจะออกกฎหรือสายพันธุ์
เป็นยา
ก็นั่นเดี๋ยวผมพาลุงไปสาธารณสุขเลยเดี๋ยว มันนั่นน่ะ
เดี๋ยวถึงเวลาก็เชิญ
ได้ได้ผมก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะลุงนะเพราะว่า
ผมก็ฝากอาจารย์ปริญญาไปทำโดยดูก่อนแล้วเดี๋ยวแกจะมาแจ้ง
นั่นน่ะ มัน
เพราะ แรงเล็กมันต้องพัฒนา
คือผมมองเมืองไทยมีแดดแล้วเอาแค่เอาที่มันมีใช้แดดไอ้เรื่อง indoor เข้าไป
เดี๋ยวเราต้องพัฒนาสายพันธุ์ไทย
ไม่รู้นะเพราะว่า แล้วชาวบ้านมันต้องมาเสียโรงเรือน มันจำเป็นจริงหรือเปล่าที่ลุงบอกว่าแล้วแต่สายพันธุ์เนี่ยชาวบ้านมันจะรู้อ๋อไม่ใช่ว่ากูต้อง นี่ผมก็ไม่ค่อยรู้เลยรู้น้อยอ่ะเนี่ยมันเจอเจ้าพ่อเนี่ยก็ ลุงคิดว่าอนาคตกัญชาไทยเนี่ยมันจะไปแค่ไหนถอยหลังหรือว่าที่เดิม เป็นคำถามเดียว
จริงๆแต่ว่าเราทำระบบ มาไม่ดีก็เลยคิดว่าเป็น ค่า แต่ตอนนี้เริ่มแล้วเดินเดินตามอเมริกา คือไปมองกีฬาไอ้กัญชาเป็น เป็นทอง เป็นทองแพงกว่าทองไหม มันไม่ใช่ครับ มันไม่ใช่แพงกว่าทอง มันเป็นคุณค่ามากกว่าทองมหาศาล คุณค่านะ
เป็นทองคำเขียว
ไม่ใช่ทองคำเขียวมันเป็น สิ่งที่มีค่าต่อร่างกาย
ถูกต้อง
ชีวิตเรา
ใจเนี่ยมันมีค่าที่สุดแล้ว
ดี ดีกว่าได้ทั้งหมด
ตีเป็นราคาไม่ได้
เออ รู้ได้ไงว่าวัตถุอะไรที่แพงที่สุดก็เปรียบเทียบไม่ได้
นะ
วัตถุอะไรก็ได้
เห็นภาพเลยพูดเห็นภาพเลย
เออ
แต่ถ้ามาคิดเป็นราคา จบเลย วุ่นวาย
แล้วทำอย่างไรให้ให้ให้คนพื้นฐานได้ใช้กัญชาถูกต้องตอนนี้มันก็วุ่นวายมากต้องมาทำบัตรแล้วผมพูดได้เลยกระทรวงสาธารณสุขมาฟ้องผมได้เลย กระทรวงสาธารณสุขก็ไม่เอาผู้เชี่ยวชาญไปนั่งในตำแหน่ง ไอ้คลินิกกัญชาดูเสียล้างไหมไปดูเลยคุณลุงไปดูเลย แล้วผมไป
ตา
โดนไล่ประจำนะเขาใช้สื่อสารผมไปหยอด
แล้วเราก็อย่าไปพิสูจน์อาจารย์เดชา
นักข่าวเขาเลย ไม่ผมไม่ได้ว่าใครไม่ได้ว่าใครแต่อยากให้คนเข้าถึงเข้าเข้าเข้าถึง
เพราะสูตรอาจารย์เดชาก็มี ตัวยา มีประโยชน์
เขาบอกแอนตี้ก็มี
แต่นี่เราไปแอนตี้แค่ก่อน
อ่ะนี่ฟังจากลุงดำเลยนะ
ครับใช้ไม่ถูกใช้ของแกใช้ถูก
อ๋อหมอธีรวัฒน์แกยังมีลงข่าววันละสามเปอร์เซ็นต์มารักษาได
ครับ สามเปอร์เซ็นต์มัน
้
ได้ครับ
อ๋อก็เดี๋ยวฟังจากปากลุงเลย
ก็แต่ว่าเดี๋ยวมัน มันหลักการไม่เหมือนกัน โอเคผมพูดหลักการก่อนมันมีวิธีรักษา overdose กับ microdose
ใช่ครับ
แล้วดีทั้งสองทาง แต่วิธีปฏิบัติจะไม่เหมือนกัน นะ overdose คือพวกนักเลง
ใช่
นักเลง
อ๋อ
ใช่ มึงต้องเอา overdose ไปเลยให้มึงตายก่อนแล้วมึงฟื้นมาโอ้ชิบหายกูชั่ว ละความชั่วได้ปฏิบัติศีล ทำศีลนี่ รักษาน้ำมันกัญชาต้องรักษาด้วยศีลด้วยตั้งใจต้องมีศีลถึงจะหาย ไม่หายก็ตายทุกคนถึงเอาน้ำมันกัญชารักษายังไงก็ตายถ้าไม่รักษาศีล เจ้ากรรมนายเวรจะเอาอโหสิกรรมให้ไหม
ใกล้จะตายแล้วไง
ก็
มันต้องมากูกันเลย
ลุงมอง ผมรักผมรักษาศีลอยู่ครับผมก็ก็บางข้อแล้วก็
นี่ผมพูด จริง
ของคู่กัน
ของ
เขาถึงบอกว่าใช้คำว่าศรัทธาครับ
เขาก็ใช้แล้วเขาทำสมาธิเขาสวดมนต์พวกนี้เขาเป็นคนรักษาธรรมะ ผู้มีธรรม